ดูสิ แอนตาร์กติกาดูคล้ายกับอเมริกาใต้แค่ไหน แต่ว่ากลับหัว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการแยกตัวออกจากกันเมื่อ 30 ล้านปีก่อน ทั้งสองทวีปนี้เคยเชื่อมต่อกัน แต่การแยกตัวออกจากกันทำให้เกิดกระแสน้ำในมหาสมุทรที่ทรงพลังมาก จนสามารถทำให้ทวีปแอนตาร์กติกากลายเป็นน้ำแข็ง และเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แผ่นเปลือกโลกค่อยๆ เคลื่อนตัวและทำให้เกิดช่องแคบในมหาสมุทรที่กว้างเพียง 804 กิโลเมตร ทำให้มีน้ำ 130 ล้านลูกบาศก์เมตรไหลผ่านภายในช่องทางธรณีวิทยานี้ นี่คือจุดกำเนิดของกระแสน้ำในมหาสมุทรที่แรงกว่าแม่น้ำอเมซอน กระแสน้ำในมหาสมุทรนี้เรียกว่ากระแสน้ำรอบขั้วโลกแอนตาร์กติกา โดยไหลเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา เนื่องจากมีลมแรงพัดมาจากที่นั่น การเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบแอนตาร์กติกาทำให้เกิดการกัดเซาะ ทำให้แผ่นดินของทวีปกลายเป็นวงกลม ยกเว้นคาบสมุทรที่ดื้อรั้น ซึ่งถูกดึงไปทางทิศตะวันออกอย่างช้าๆ เหมือนเด็กที่ไม่ยอมออกจากสนามเด็กเล่น เดี๋ยวนะ อเมริกาใต้และแอนตาร์กติกาเคยเป็นหนึ่งเดียวกันหรอ ใช่ เมื่อนานมาแล้ว อเมริกาใต้ ออสเตรเลีย และแอนตาร์กติกา เป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปที่เรียกว่ากอนวานา ซึ่งในบางช่วงยังรวมถึงแอฟริกาด้วย ในตอนนั้นอเมริกาใต้และแอนตาร์กติกาเคยเชื่อมต่อกัน โดยสะพานแผ่นดินที่เรียกว่าสะพานแผ่นดินแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นป่าเขียวขจี และยังเป็นเส้นทางสำหรับไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ด้วย ใช่ คุณฟังไม่ผิด ไดโนเสาร์อายุ 95 ล้านปี ฉันออกเสียงชื่อมันไม่ถูกจริงๆ ขอโทษที มันถูกค้นพบในออสเตรเลีย และนักวิทยาศาสตร์พบว่ามันเป็นญาติห่างๆของซามีเอนโทซอรัสในอาร์เจนตินา มันมีขากรรไกรเหมือนกัน ฟันแหลมคมเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด พวกมันเหมือนฝาแฝดที่ถูกแยกจากกันโดยมหาสมุทร ยังไงนะหรอ เพราะเมื่อก่อนแอนตาร์กติกาไม่ใช่ดินแดนรกร้างที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง แต่เป็นป่าฝนเขตอบอุ่นอย่างโอเรกอน ซึ่งเป็นเส้นทางการเดินทางที่ดีสำหรับครอบครัวไดโนเสาร์ แต่สะพานแผ่นดินไม่ได้มีไว้ให้ไดโนเสาร์เท่านั้น เมื่อประมาณ 40 ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องของออสเตรเลียได้เดินทางมาถึงจากทวีปอเมริกาใต้ โดยเลือกเส้นทางแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่พิสูจน์ว่าทวีปเหล่านี้เคยเชื่อมต่อกัน ทั้งไดโนเสาร์และสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องอยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งพื้นดินของโลกเริ่มเคลื่อนตัว นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเรียกสิ่งนี้ว่าทฤษฎีการเคลื่อนตัวของทวีป เมื่อปี 1912 เพื่อนชาวเยอรมันของเรามองไปที่ชายฝั่งของอเมริกาใต้และพูดว่า เฮ้ ดูเหมือนนี่น่าจะพอดีกับชายฝั่งของแอฟริกาเลย เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์เชอร์ล็อกโฮม เขาสังเกตเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้ามมานานหลายศตวรรษ ทวีปต่างๆเป็นชิ้นส่วนของทวีปที่ใหญ่กว่าอย่างชัดเจน และเขาพูดถูก นี่คือขั้นตอน โลกประกอบด้วยชั้นหินและโลหะหลายชั้น เหมือนหอมหัวใหญ่ในอวกาศ ชั้นนอกสุดหรือลิโทสเฟียร์ แบ่งออกเป็นแผ่นเปลือกโลกที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ซึ่งเคลื่อนที่อยู่เหนือชั้นหินที่อ่อนกว่า และหลอมละลายเล็กน้อยเหมือนน้ำแข็งลื่นๆ นี่คือสาเหตุที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัว จริงๆ แล้วมันได้เปลี่ยนรูปร่างของโลกมานานหลายพันล้านปีแล้ว โดยมหาทวีปก่อตัวและแตกออกเป็นวัฏจักร เหมือนรถปั๊มคาที่แล่นช้าๆ การเคลื่อนตัวนี้ค่อนข้างช้า เพราะแผ่นเปลือกโลกส่วนใหญ่เคลื่อนที่เพียง 0-10 เซนติเมตรต่อปี ยกเว้นแผ่นนาสกาที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 20 เซนติเมตร เร็วพอๆกับความยาวของเส้นผม แต่อย่าปล่อยให้ความเชื่องช้าเหล่านี้หลอกคุณได้ เพราะแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนที่ช้าเหล่านี้กำหนดรูปร่างของโลกได้เต็มที่การเคลื่อนที่ช้าๆของแผ่นเปลือกโลกทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง ตั้งแต่แผ่นดินไหวที่สร้างภูเขาอย่างเทือกเขาหิมาลัย ไปจนถึงรอยแยกที่สร้างมหาสมุทรอย่างมหาสมุทรแอตแลนติก เพราะแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรมีความหนาแน่นและจมลงเหมือนก้อนหิน ในขณะที่แผ่นเปลือกโลกทวีปลอยตัวเหมือนจุกไม้ก๊อก ความแตกต่างของความหนาแน่นนี้เองที่อธิบายว่าทำไมจึงมีทวีป ถ้าไม่มีทวีปโลกก็จะถูกปกคลุมด้วยทะเลตื้นๆทั้งหมด การฟื้นฟูโลกแบบ slow motion นี้คือสิ่งที่ทำให้อเมริกาใต้และแอนตาร์กติกาแยกออกจากกันเมื่อ 30 ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกใต้ทวีปเหล่านี้เริ่มเคลื่อนตัวออกจากกัน ในกระบวนการที่เรียกว่าการขยายตัวของเปลือกโลก คล้ายๆแผ่นแป้งพิซซ่าที่ถูกยืดออกอย่างช้าๆ จนบางลงและฉีกออก เมื่อเปลือกโลกยืดออก แผ่นเปลือกโลกก็จะบางลงและอ่อนแอลง ในที่สุดก็แตกร้าวเหมือนก้นทะเลสาบที่แห้งเหือด ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดแผ่นเปลือกโลกใหม่ที่เรียกว่าแผ่นสโกเชียซึ่งโผล่ขึ้นมาระหว่างอเมริกาใต้และแอนตาร์กติกา เหมือนเป็นการหย่าร้างในธรณีวิทยา ในช่วงเวลาหนึ่งแผ่นเปลือกโลกบางส่วนยังลอยอยู่เหนือน้ำ เป็นครั้งสุดท้ายของสะพานแผ่นดินแอนตาร์กติกา เหมือนเส้นด้ายเส้นเดียวที่เชื่อมระหว่างเสื้อฮู้ดของคุณหลังจากที่ซิปขาด การเชื่อมต่อครั้งสุดท้ายเหล่านี้อาจคงอยู่ต่อไปในรูปของหมู่เกาะ แต่เช่นเดียวกับเสื้อฮู้ดที่ขาดตัวนั้น การเชื่อมต่อนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไป ในที่สุดแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กแต่ทรงพลังก็กลายเป็นตัวเชื่อมตัวสุดท้าย ที่สะพานแผ่นดินที่เชื่อมระหว่างสองทวีป เช่นเดียวกับแผ่นเปลือกโลกทั้งหมด แผ่นเปลือกโลกแผ่นนี้ก็เคลื่อนตัวเช่นกัน ขณะที่มันขยายตัวไปทางทิศตะวันออก มันได้เปิดช่องทางน้ำใหม่ที่เรียกว่าช่องแคบเดรก ซึ่งค่อยๆปกคลุมสะพานแผ่นดินแอนตาร์กติกาด้วยน้ำทะเล กระบวนการนี้เหมือนการดึงประตูลิฟต์เปิดออก ตอนแรกมันเป็นแค่รอยแยก จากนั้นก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งการเชื่อมต่อนั้นขาดหายไปหมด การแยกตัวทางภูมิศาสตร์นี้ทำให้เกิดผลตามมาที่น่ากลัว ช่องแคบเดรกใหม่ทำให้เกิดกระแสน้ำเย็นแอนตาร์กติกที่ไหลวนอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งแยกทวีปแอนตาร์กติกาออกมา ก่อตัวเป็นรูปร่างแผ่นดิน และแม้แต่ทำให้ทั้งโลกเย็นลง กระแสน้ำเย็นนี้ทำหน้าที่เหมือนกำแพงล้อมรอบทวีปแอนตาร์กติกา ปิดกั้นน้ำอุ่นและสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น ขณะเดียวกันก็ควบคุมสภาพอากาศของโลก ในที่สุดแอนตาร์กติกาก็กลายเป็นช่องฟรีซที่ปกคลุมด้วยแผ่นน้ำแข็งถึง 98% และกักเก็บน้ำจืดของโลกไว้ประมาณ 61% ปัจจุบันทวีปนี้เป็นที่ที่มีลมแรง แห้งแล้ง และมีน้ำแข็งมากที่สุดบนโลก เป็นทะเลทรายที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง อุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่า -89 องศาเซลเซียส หนาวพอที่จะทำให้หายใจไม่ออกได้เลย ชั้นน้ำแข็งอาจมีความหนามากกว่า 1.6 กิโลเมตร และจะขยายตัวมากขึ้นในช่วงฤดูหนาว จนปกคลุมพื้นที่มากกว่าสหรัฐอเมริกาแผ่นดินใหญ่ ทุกวันนี้ถ้าคุณอยากเดินทางไปทวีปแอนตาร์กติกา เส้นทางเดินเรือที่เร็วที่สุดคือผ่านช่องแคบเดรก ซึ่งเป็นช่องแคบที่กว้าง 804 กิโลเมตร และแคบพอที่ลมจะพัดแรงได้หลายพันกิโลเมตร จนกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่อาจสูงได้ถึง 15 เมตร แม้ในวันที่อากาศสงบ คลื่นจะมีความสูงประมาณ 4-5 เมตร ซึ่งยังสูงกว่าคลื่นในมหาสมุทรแอตแลนติกถึง 2 เท่า นี่อาจเป็นสาเหตุที่นักเดินเรือเรียกมหาสมุทรบริเวณนี้ว่าช่องแคบเดรก แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกไม่ได้ทำให้ทวีปเคลื่อนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นสุดยอดระบบช่วยชีวิตของโลกด้วย ความร้อนเกือบครึ่งหนึ่งของโลกมาจากการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีที่แกนโลกหรือยูเรเนียม 235 เป็นเหมือนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของธรรมชาติ ความร้อนนี้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง ตั้งแต่ภูเขาไฟไปจนถึงการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่เคยเชื่อมแอนตาร์กติกากับอเมริกาใต้ และจะเกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเท่านั้น ถ้าไม่มีเครื่องยนต์ความร้อนภายในแบบนี้ โลกน่าจะเหมือนกับดาวอังคาร เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่และปล่อยความร้อน มันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งช่วยควบคุมอุณหภูมิของโลก และเมื่อมันเคลื่อนที่ไปใต้น้ำ มันก็จะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากกลับเข้าไปในโลก เพื่อรีไซเคิลก๊าซเหล่านี้ นี่คือสาเหตุที่แผ่นเปลือกโลกสามารถเปลี่ยนแปลงอากาศ ภูมิอากาศ และแม้แต่วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ เพียงแค่การเคลื่อนที่ แต่เมื่อหลายพันล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกไม่ได้เคลื่อนที่ ในตอนนั้นดูเหมือนโลกกำลังสวมเปลือกเซรามิกแข็งๆที่มีรอยแตกร้าวจำนวนมาก แต่ถึงมันจะไม่เคลื่อนตัว ความร้อนก็ระบายออกผ่านรอยแตกร้าวเหล่านี้ได้ กระบวนการนี้เรียกว่าการแปรสันฐานแบบเปลือกนิ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก และไม่แผ่นเปลือกโลกไม่ได้เคลื่อนตัวแค่ในอดีต แผ่นดินไหวเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ได้เกิดแค่วันนี้เท่านั้น แต่อาจเกิดขึ้นอย่างรุนแรงกว่าในอนาคตได้ด้วย คุณรู้ไหม การจะเกิดมหาทวีปอย่างแพนเจียได้นั้น มหาทวีปขนาดเล็กจะต้องลงไปอยู่ใต้มหาทวีปอื่นๆ และนักวิทยาศาสตร์ยังทำนายว่ากระบวนการที่คล้ายกันนี้ อาจสร้างมหาทวีปใหม่ที่เรียกว่าแพนเจียพร็อกซิมาในอีก 250 ล้านปีข้างหน้าตอนนั้นมนุษย์อาจสูญพันธุ์หรือไปอยู่บนดาวอังคารแล้ว แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกจะดำเนินต่อไปแม้พวกเราจะไม่อยู่แล้ว ไม่เลวเลยสำหรับอะไรที่เคลื่อนที่ช้ากว่ารถติดซะอีก กลายเป็นว่าแอนตาร์กติกาและอเมริกาใต้เคยเป็นคู่หูกันมา ก่อนที่เรื่องดราม่าต่างๆจะแยกพวกมันออกจากกัน เหมือนการเลิกราที่วุ่นวายที่ทำให้มีฝ่ายหนึ่งต้องอึดอัด แต่ตอนนี้พวกมันกลายเป็นเงาสะท้อนของกันและกันอย่างน่าอึดอัดใจ เมื่ออยู่คนละฟากของช่องแคบเดรกเหมือนคู่รักที่เลิกกันเลย